สวัสดีครับ พบกับพวกเราครอบครัวตัวกลมทางช่องมีกะตังค์ชาแนลกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็พาเด็กๆมาเที่ยวทุ่งทานตะวันกันที่ทุ่งทานตะวันบานเขาจีนแลจังหวัดลพบุรีนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปชมภายในทุ่งทานตะวันบานเขาจีนแลกันดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวตัวกลมเราก็พามาเที่ยวที่ไหนคะพี่มีตัง
มาเที่ยวที่ดอกทานตะวัน
มาเที่ยวทุ่งทานตะวันนะคะ พี่พี่พร้อมพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ พี่มีตังพร้อมยังคะ
เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมทุ่งทานตะวันกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ไปไปเที่ยวทุ่งทานตะวันกันครับ ไปเลย เดินอย่างนี้ครับ ไปเลยบ๊ายบาย
และตอนนี้หมามีก็พาพี่มีตังกับน้องมีพร้อมเดินเข้ามายังถึงจุดประตูเข้าสู่ลานทุ่งทานตะวันเขาจีนแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อู้หูเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับ เห็นแล้วรู้สึกเหมือนป๊าป๊าไหมครับอื้อหือที่นี่นี่น่ามาเที่ยวมากนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่นี่จำนวนมากเลยครับ อากาศก็สดชื่นครับอู้บรรยากาศก็สวยงามครับหืมเห็นดอกทานตะวันบาน เหลืองอร่าอร่ามแบบอื้อหือฟินมากๆเลยล่ะครับ ที่นี่ยังเปิดให้ชมดอกทานตะวันถึงวันที่ ห้า มกรานะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสผ่านมานะครับ บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เปิดแค่ปีละหนครับ ถ้าไม่มานี่ถือว่าพลาดมากๆเลยล่ะครับ ตอนนี้หมามีก็พาพี่มีตังกับน้องมีพร้อมซื้อบัตรผ่านประตูอยู่นะครับ ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็กโต สิบ บาท เด็กเล็กฟรีครับ เอาละครับ ได้เวลาลุยกันแล้ว ลุยกันเลยครับ อะไรจะมีความสุขเกินไปกว่าการได้ผจญภัยท่ามกลางธรรมชาติ ท่ามกลางทุ่งทานตะวัน ลุยกันเลยครับเด็กๆ เอาละครับ ตอนนี้ทีมหน่วยลาดตระเวนของเรานำโดยน้องมีพร้อมนะครับกำลังสำรวจพื้นที่ที่นี่นะครับว่าท่ามกลางทุ่งทานตะวันแห่งนี้มีอะไรสนใจบ้างเนี่ย ดูเหมือนว่าพี่มีตังจะเจอจุดที่น่าสนใจจุดแรกนะครับ นั่นคือจุดถ่ายรูปบอลลูนนะครับ เอาละครับ พี่มีตังนำน้องมีพร้อมขึ้นไปยืนทำท่าจะถ่ายรูปกันแล้วนะครับมามีช่วยประคองน้องมีพร้อมหน่อยครับ นั่นแหละครับ พี่มีตังด้วยครับ โอเคครับอืมหันมองกล้องนะครับ พี่มีตังบรรยากาศท่ามกลางทุ่งทานตะวันที่นี่นี่เขาสวยงามมากจริงๆนะครับอ่าน้องมีพร้อมโบกมือให้แล้วพี่มีตังก็โบกมือด้วยไหนป้าไปชมใกล้ๆสิ โอ้โหมีดอกทานตะวันข้างๆเลยครับน่ารักมากเลยทั้งคนทั้งดอกไม้ครับดูสิครับเพื่อนๆครับโอ้โหเหลืองอลามทั่วทั้งหุบเขาจีนแลเลยนะครับขอย้ำเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ว่าถ้าใครไม่มานี่ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับรับรองว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับ ที่กรุงเทพไม่มีให้เราเห็นอย่างแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับพี่มีตังดอกทานตะวันสวยงามไหมครับ สวยงามมากเลยใช่ไหมครับแล้วน้องมีพร้อมเป็นอะไรครับเนี่ย เหมือนจะเหยียบกับระเบิดหรือเปล่าครับเนี่ย แต่ดูจากอาการแล้วไม่น่าเป็นอะไรมากครับเป็นไงครับพี่มีตังดอกทานตะวันสวยไหมครับอ้าวน้องมีพร้อมจะไปไหนเนี่ยอ๋อน้องมีพร้อมจะย้ายที่ครับเอาพี่มีตังตามน้องมีพร้อมมาหน่อยเร็ว มาแล้วครับแนวหน้าพาผจญภัยครับเอาพี่มีตังตามมีพร้อมมาเลย หยุดก่อนพี่มีตังข้างหน้าดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างไม่ปลอดภัยนะเดี๋ยวพี่พร้อมจูงมือพี่มีตังดีกว่า สุภาพบุรุษมากครับน้องมีพร้อมครับ ตามมาเลยนี่ทางนี้ทางนี้ โอ้โหซอกแซกน่าดูเลยครับน้องมีพร้อมครับ รอพี่มีตังด้วยมีพร้อม พี่มีตังทางนี้เร็วมีตังนี่ไม่ทันน้องเลยครับเนี่ยเดินไปไหนแล้วเนี่ยพี่มีตังตามน้องมีพร้อมไปหน่อยเร็วรู้สึกว่าพี่มีตังนี่จะอ้อนแอนเหลือเกินนะครับทำอะไรก็ต้องระมัดระวังครับ อู้ในที่สุดแล้วก็มาเจอดอกทานตะวันยักษ์ครับ ดอกเริ่มเทิมเลยนะครับเนี่ยเอ๊ะมีใครโผล่มาด้วยพี่มีตังกับน้องมีพร้อมนี่นาโอ้โหเอ้าหมามีก็มากับเขาด้วยทางนี้ครับหมามีโบกมือเพื่อนๆหน่อยเร็ว ปัญหาน่าจะอยู่ที่น้องมีพร้อมครับว่าเตี้ยเหลือเกินครับอาโบกมือเพื่อนๆหน่อยเร็วที่ทุ่งทานตะวันเขาจีนแลนี่นะครับเขามีจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยครับเพื่อนๆดูสิครับโอ้โหเหลืองอร่ามไปทั่วสุดสายตาเลยครับ นี่ขนาดเรามาตอนบ่ายคล้อยไปจนเย็นแล้วนะครับเนี่ยยังสวยงามขนาดนี้นะครับ มองแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากเลยล่ะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปจุดถ่ายรูปจุดต่อไปดีกว่าครับมาแล้วครับมีตังมาแล้วครับตามด้วยน้องมีพร้อมเดินตามหลังมาครับ ค่อยๆเดินครับมีตังครับ มากับน้องมีพร้อมครับโอ้โหดูต้วมเตี้ยมกันหน้าดูเลยครับอ้อมมาด้านหน้าครับมาขึ้นบันไดด้านหน้าลูก ต้องเข้าใจนะครับว่าดอกทานตะวันนี่สูงกว่าตัวน้องมีพร้อมอีกนะครับเนี่ย มีพร้อมเดินนำมาเลยครับค่อยๆมานะระวังตกหลุมนะลูกนะ ครับไว้ใจมีพร้อมได้เลยครับโอ้คล่องแคล่วมากครับค่อยๆปีนป่ายมาแล้วครับเอาอีกนิดนึงขึ้นมาได้แล้ว อ่าตามให้มีตังแล้วตามน้องให้ทันนะพี่มีตังนะ ทันทันทันจ้าเอโอ้โหนี่ครับพี่มีตังน้องมีพร้อมนะหมามีครับมาถ่ายรูปที่จุดเปิดประตูหน้าต่างครับอือ น่ารักกันมากเลยเป็นไงครับพี่มีตังสนุกไหม น้องมีพร้อมสนุกไหมโอ้โหไม่ต้องถามครับกระโดดโลดเต้นตลอดเวลาครับโบกมือให้เพื่อนๆหน่อยเร็วป๊าป๊าพาพวกหนูมาเที่ยวทุ่งทานตะวันชอบไหมครับ ชอบมากเลยใช่ไหมครับถูกใจมีพร้อมมากเลยล่ะไม่น่าเชื่อเขาจะรักธรรมชาติสักขนาดนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวไปจุดถ่ายรูปจุดต่อไปกันดีกว่าเร็วตามป๊าป๊ามาเลยครับ ออกมาได้ไหมครับพี่มีตังครับพี่มีตังน่าจะออกได้แต่น้องมีพร้อมนี่จะยากหน่อยนะครับเอาละครับยังมีจุดที่เราต้องถ่ายรูปอีกหลายจุดนะครับเดี๋ยวเราไปหาจุดถ่ายรูปสวยๆกันดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้น้องมีพร้อมก็นำทีมพี่มีตังและหมามีนะครับ เพื่อไปหาจุดถ่ายรูปจุดต่อไปอยู่นะครับ เดินมาอย่างห้าวหาญนะครับ แต่ถ้าลงนี้ต้องค่อยๆระมัดระวังครับเพราะขาสั้นครับ เอาละครับ ลงมากันเลยครับเอาละครับลงมีพร้อมลงถึงพื้นแล้วนะครับ พี่มีตังก็ตามมาแล้วครับ อาจจะไปทางมุมไหนดีครับ ให้น้องมีพร้อมนำเลยไหมภารกิจนี้ต้องปล่อยน้องมีพร้อมเป็นผู้นำซะแล้วครับเอาตามมีพร้อมมาเลยพี่มีตัง ตามแบบไม่มีข้อโต้แย้งครับ ตามไปเลยครับ ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุก็ไม่อาจทำลายความตั้งใจของพี่มีตังและน้องมีพร้อมที่จะมาถ่ายรูปได้นะครับฟังดูยิ่งใหญ่มากๆเลยครับเอาละครับมีพร้อมตามพี่มีตังมาเร็ว เจอยังครับพี่มีตังครับเหมือนจะเจออะไรบางอย่างครับเอาละฮะเดินตรงเข้าไปแล้วครับ ค่อยๆเลาะป่าทุ่งทานตะวันไปนะครับเหมือนจะเจอกับประตูพิเศษครับเนี่ยประตูอะไรเอ่ย เอาละครับ มีพร้อมตามมีตังขึ้นไปเลยนะไปเลย มันคือประตูอะไรกันนะเดี๋ยวพี่มีตังตามมีพร้อมมาเลยนะไปแล้วครับผู้นำของเราเดินอย่างห้าวหาญนะครับเดินตามแถบสีบนพื้นนะครับ ใกล้ถึงยังครับน้องมีพร้อมครับอีกนิดเดียวใช่ไหมครับเอาละครับ เอาละครับใกล้แล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึงประตูเรียบร้อยนะครับ แทนแทนแทน สรุปแล้วมันคือประตูสำหรับถ่ายรูปนั่นเองครับ ดูทำท่าสิครับน่ารักทั้งคู่เลยเอาละครับไปที่ต่อไปกันดีกว่าครับ นำมาเลยครับมีพร้อมครับเนี่ยเขาเรียกว่าย่างสามขุมครับตุบตับตุบตับแบบนี้ครับระวังหล่นนะน้องมีพร้อมนะอ่ะค่อยๆลงมาอย่างนั้นแหละอึ๊บ มีตังก็ลงตามมาเลยครับอึ๊บอ่าละครับไปตรงไหนต่อดีครับ ให้น้องมีพร้อมนำเลยดีกว่านี่ครับแหวกทุ่งทานตะวันมาเลยครับน้องมีพร้อมของเราเอาละครับพี่มีตังตามน้องมีพร้อมมาเลยนะครับท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุก็ไม่อาจจะหยุดยั้งสองพี่น้องคู่นี้ได้จริงๆครับ ไปเลยครับพี่มีตังครับตามน้องมีพร้อมให้ติดนะครับน้องไปไกลแล้วครับโอ้ดูพี่ตังเลยดินห้อยอันเนี้ย <laughs> รอพี่ด้วยน้องมีพร้อม และในที่สุดนะครับพี่มีตังน้องมีพร้อมก็มาถึงประตูสวรรค์ครับโดยมีป๊าป๊าเป็นเทวดาสุดเท่อยู่ครับเนี่ย ไม่ได้อวยตัวเองนะครับนี่กำลังตีปีกพับพับพับเลยครับเทวดาองค์นี้ เป็นไงครับสนุกไหมครับลูกๆครับ แสงสว่างอันเจิดจ้านี่ถ้าไม่ได้แว่นกันแดดของมามีนี่แย่แน่ๆเลยเนี่ยขอบคุณมามีมากเลยครับ อากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับมามีครับดูป๊าป๊ากับพี่มีตังครับตีปีกพับพับพับเป็นเทวดาอยู่เนี่ยครับ แม่เยี่ยมไปเลยครับมามีครับแต่แดดที่นี่ค่อนข้างแรงนะครับดีนะที่ป๊าป๊าได้แว่นกันแดดของมามีเนี่ยไม่งั้นโหไม่รู้สายตาจะเป็นยังไงบ้างขอบคุณมามีนะครับสำหรับแว่นกันแดดเยี่ยมมากครับ แล้วตอนนี้เหนื่อยกันหรือยังครับเด็กๆจะบินกลับบ้านเราเลยไหมครับ <laughs> เหนื่อยหรือยังครับพี่มีตัง ยังไหวอยู่เหรอแล้วมีพร้อมล่ะ ก็ไหวเช่นกันโอ้โหฟิตทั้งคู่ครับ แบบนี้สิครับถึงเรียกว่าครอบครัวตัวกลม ถ้ายังไหวแบบนี้เดี๋ยวเราไปจุดถ่ายรูปจุดต่อไปกันดีกว่านะครับไปกันดีกว่าครับ เชิญน้องมีพร้อมนำเป็นจ่าฝูงไปเลยครับเดี๋ยวป๊าป๊ากับพี่มีตังจะเดินตามเองครับ ที่นี่สวยงามมากจริงๆนะครับเนี่ยถ้าใครไม่มาเนี่ยป๊าป๊าบอกเลยครับเลยว่าเสียดายแทนครับปีละหนเนี่ยครับได้มาอยู่ท่ามกลางอากาศดีๆท่ามกลางทุ่งดอกทานตะวันแบบนี้รับรองครับว่ากรุงเทพไม่มีแน่นอนครับ เอาละครับไปเป้าหมายต่อไปของเราดีกว่าไปเลย เดี๋ยวเราขับรถปู่จิ๊บวิลลี่กลับบ้านกันดีกว่านะครับเอาละครับเดี๋ยวป้าขึ้นไปประจำตำแหน่งพลขับให้นะครับ เอาละขึ้นมาเลยมีพร้อมมีตังขึ้นด้านหลังนะลูก โอ้นี่ขึ้นด้านหน้าแบกแหวกให้นั่งด้านหน้าใช่ไหมเนี่ยเอาขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวจะกลับกลับบ้านด้วยกันครับ ที่มีตังกับป้าเท่ไหมเวลาขับรถคันนี้ เท่มากเลยใช่ไหมครับ เอาละครับเชิญเลือกที่นั่งกันได้เลยนะครับพี่มีตังน้องมีพร้อมด้วยเลือกดีๆประจำตำแหน่งกันให้พร้อมนะครับทุกคนครับรถมันแรงนะครับบอกไว้ก่อนครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลาเพื่อนๆกันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราครอบครัวตัวกลมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้ข้างหน้านะครับพวกเราจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากเพื่อนอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบายบายครับ